คุณกำลังรับชมคลิปคำทำนายดวงชะตากับอาจารย์ปอคนเปิดดวงนะครับคำทำนายในวันนี้หากคำทำนายใดที่ดีก็ขอให้เป็นดั่งพลังใจนะครับส่วนคำทำนายใดที่ไปในทิศทางที่ไม่ดีก็ขอให้ใช้เพื่อการเตือนสติและใช้ชีวิตอย่างระมัดระวังอยู่เสมอครับ เชิญรับชมครับ สวัสดีครับอาจารย์ปอคนเปิดดวงครับเปิดดวงชะตาของคนที่เกิดในนักษัตริย์ปีมะเส็งนะครับหรือคนเกิดปีงูนะครับว่าในเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้คนเกิดปีมะเส็งหรือคนเกิดปีงูจะมีดวงชะตาการงานการเงินโชคลาภ สุขภาพและดวงชะตาความรักเป็นอย่างไรนะครับก่อนอื่นนะครับฝากกดติดตามฝากกด subscribe ฝากกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ฝากกดไลค์และฝากกดแชร์ด้วยจะขอบคุณมากครับและจะได้เป็นการไม่พลาดในการทำนายดวงชะตาครั้งต่อไปกับอาจารย์ปอคนเปิดดวงนะครับส่วนใครที่อยากจะดูดวงส่วนตัวจองคิวสอบถามค่าครูได้ตาม ไลน์ ไอ ดี ใต้คลิปนี้เลยนะครับเอาละครับเริ่มต้นการทำนายดวงชะตาในครั้งนี้เราจะเริ่มต้นกันที่ดวงชะตาการงานครับดวงชะตาการงานของคนที่เกิดในนักษัตริย์ปีมะเส็งหรือคนเกิดปีงูนะครับในเดือนธันวาคมนี้ต้องบอกว่าเป็นเดือนที่คนเกิดปีมะเส็งนั้นงานจะยุ่งงานจะเหนื่อยหรือบางคนก็จะเป็นลักษณะของการงานที่ต้องมีความรับผิดชอบมากขึ้นเจอกับงานที่ต้องใช้ความละเอียดรอบคอบมากขึ้นไพ่สเตรงนะครับหญิงสาวกับราชสีห์จะพูดถึง งานที่ดูมีความกดดันหรือว่างานที่ดูสร้างความลำบากให้กับคุณไม่ว่าจะเป็นทั้งทางใจหรือทางกายอย่างใดอย่างหนึ่งนะครับเป็นช่วงเวลาที่การงานอาจจะเหนื่อยหน่อยนะครับหรือว่าเป็นช่วงเวลาที่ได้รับมอบหมายหน้าที่สำคัญจากเจ้านายจากหัวหน้างานหรือเป็นลักษณะของการงานที่จะ ต้องระมัดระวังให้มากในเรื่องของความผิดพลาดนั่นเองครับในเดือนธันวาคมนี้ในเรื่องของการทำงานนะครับแม้มีไพ่ใบนี้ขึ้นมาแต่ในขณะเดียวกันไพ่ใบนี้จะพูดถึงโอกาสดีๆที่จะตามมาครับโดยเฉพาะถ้าเรามุ่งมั่นตั้งใจจน สิ่งเหล่านั้นที่เราต้องทำทำจนสำเร็จได้เราจะได้พบสิ่งดีๆที่รอคอยเราอยู่ในอนาคตอันใกล้ครับในเรื่องของการทำงานยังมีไพ่ผู้รับใช้แห่งคทานะครับไพ่ใบนี้ตั้งอยู่ในตำแหน่งศูนย์กลางคำทำนายไพ่ใบนี้จะพูดถึงการได้รับข่าวดีในเรื่องงานได้รับโอกาสดีๆในเรื่องงานหรือการได้ฝึกฝนทักษะใหม่ๆที่มันเป็นประโยชน์กับตัวเรานะครับหรือการที่ได้เริ่มลงมือทำอะไรที่ตัวเองถนัดที่ตัวเองชอบบางคนเป็นลักษณะนะครับของงานที่อาจจะทำได้ดี ในงานประจำที่ทำอยู่หรือเป็นลักษณะของงานอดิเรกหรือว่างานที่สร้างรายได้อีกช่องทางหนึ่งนอกเหนือจากงานประจำที่ทำอยู่ก็ได้เช่นกันนะครับไพ่หกเหรียญจะพูดถึงการงานในเดือนธันวาคมนี้เป็นช่วงเวลาที่แม้การงานเรานั้นจะต้องใช้สมาธิหรือว่างานที่อาจจะต้องใช้ความละเอียดรอบคอบเป็นอันมากอยู่แล้วแต่ก็ยังเป็นช่วงเวลาที่เรานั้นอาจจะต้องให้ความช่วยเหลือผู้อื่นในเรื่องงานด้วยเช่นกันเป็นช่วงเวลาที่การให้ความช่วยเหลือผู้อื่นของเราในครั้งนี้จะนำพาผลดีมาให้กับตัวเราในภายภาคหน้าด้วยเช่นกันครับในเรื่องของการทำงานถ้าเป็นเจ้าของธุรกิจเจ้าของกิจการต้องบอกว่าเป็นช่วงเวลาที่ธุรกิจพอไปได้นะครับไม่ได้หวือหวาอะไรมีอุปสรรคปัญหาเข้ามานะครับท้าทายความสามารถของเราด้วยเช่นกันนะครับถ้าเจ้าของธุรกิจเจ้าของกิจการ ทั้งหลายแนะนำให้ลงไปดูในเรื่องของรายละเอียดเล็กๆน้อยๆเองด้วยนะครับหรือว่าเก็บรายละเอียดงานที่ลูกน้องหรือว่าลูกจ้างทำด้วยนะครับไม่อย่างนั้นจะเกิดความผิดพลาดได้ด้วย เช่นกัน ส่วนคนที่ทำอาชีพค้าขายการค้าการขายในเดือนนี้เหนื่อยหน่อยแต่จะเห็นลู่ทางใหม่ๆที่ดีที่จะทำเงินหรือว่าเป็นรายรับให้กับคุณได้ ช่องทางใหม่ๆเกิดขึ้นครับคนค้าขายทั้งหลาย ส่วนคนที่เป็นพนักงานออฟฟิศพนักงานบริษัทหรือว่าเป็นลูกจ้างหรือว่าทำอาชีพอื่นๆนอกเหนือจากที่กล่าวมานะครับในเดือนธันวาคมนี้น่าจะเป็นเดือนส่งท้ายปลายปีที่มีทั้งเรื่องที่อาจจะทำให้เหนื่อยใจนะครับหรือว่าหนักใจแต่ในขณะเดียวกันก็จะมองเห็นโอกาสหรือว่าช่องทางการเติบโตในสายงานสายอาชีพที่ทำช่องทางใหม่ๆที่กำลังจะมาถึงด้วยเช่นกันครับเรียกได้ว่าก็มีสิ่งที่ดีแล้วก็มีสิ่งที่จะต้องตัดสินใจควบคู่กันไปนะครับในเดือนธันวาคมนี้นะครับคนเกิดปีมะเส็งทั้งหลายครับเอาละครับดวงชะตาการงานผ่านไปถ้าใครที่กำลังหางานกำลังสมัครงานต้องบอกว่ามีเกณฑ์มีโอกาสได้งานอาจจะเหนื่อยหน่อยนะครับอาจจะยากเย็นหน่อย แต่ถ้าคุณไม่ท้อเดือนนี้โชคชะตาก็ไม่ทิ้งคุณครับดวงชะตาการงานผ่านไปมาดูกันที่ดวงชะตาการเงินกันบ้างนะครับว่าดวงการเงินของคนเกิดปีมะเส็งนั้นจะมีดวงชะตาเป็นอย่างไรครับ สำหรับดวงชะตาการเงินของคนที่เกิดในนักษัตริย์ปีมะเส็งหรือคนเกิดปีงูนะครับในเดือนธันวาคม สองพันห้า ร้อยหกสิบแปด ครับเปิดไพ่ขึ้นมาครับดวงชะตาการเงินคนเกิดปีมะเส็งมีไพ่ The Sun ครับไพ่ใบนี้ถ้าเป็นเรื่องอะไรก็แล้วแต่ขึ้นอยู่ในเรื่องอะไรก็ตามเป็นตัวแทนของสิ่งดีๆที่จะไหลเข้ามาความโชคดี และเมื่อขึ้นอยู่ในดวงชะตาการเงินนั่นหมายความว่าการเงินไหลเข้ามีข่าวดีในเรื่องเงินนะครับรวมถึงการเงินที่ดีการเงินที่คล่องตัวนะครับเป็นช่วงเวลาที่จะมีเงินใช้ไม่ขาดมือไม่ติดขัดไม่ขัดสนยิ่งมีไพ่ The Star ขึ้นมาดวงดาวแห่งความหวังจะพูดถึงใครที่ในช่วงเวลาที่ผ่านมาการเงินมีปัญหาเดือนธันวาคมนี้แนวโน้มทางการเงินของคุณจะดีขึ้นอย่างเด่นชัดครับเป็นช่วงเวลาที่การเงินจะดีขึ้นหรือเรียกได้ว่ามีปัญหาใดในเรื่องเงินก็จะมีทางออกมีทางแก้ไขได้นะครับเพราะฉะนั้นเจอปัญหาหรือว่าเจอวิกฤตใดในเรื่องเงินเงินทองทองหรือต่อให้เป็นปัญหาเรื่องอื่นก็ตามทีอย่าไปท้ออย่ายอมแพ้ทุกปัญหามีทางออกครับคนเกิดปีมะเส็งทั้งหลายในเรื่องเงินเงินทองทองนะครับนอกจากจะเป็นช่วงเวลาที่ดีในเรื่องเงินแล้วยังเป็นช่วงเวลาที่จะมีรายได้เข้ามามากกว่าหนึ่งทางนะครับรวมถึงรายได้จากช่องทางใหม่ๆนะครับธุรกิจหรือว่าการค้าขายที่ดีจะเกี่ยวข้องกับสินค้าที่เกี่ยวข้องกับเด็กเล็กๆนะครับหรือว่าคนที่ต้องทำธุรกิจเกี่ยวกับข้าราชการนะครับก็จะดีเป็นพิเศษ ส่วนคนที่ทำสายอาชีพอื่นๆไม่น้อยหน้านะครับก็ถือได้ว่าเป็นช่วงเวลาที่ดีส่วนคนที่เป็นพนักงานออฟฟิศพนักงานบริษัทหรือว่าเป็นลูกจ้างหรือว่าทำอาชีพอื่นๆการเงินดีขึ้นอย่างชัดเจนครับรวมถึงเป็นช่วงเวลาที่การเงินจะมั่นคงขึ้นด้วยไพ่ The Emperor นะครับหรือว่าไพ่จักรพรรดิจะเป็นตัวแทนของความมั่นคงทางการเงินการเงินดีขึ้นการเงินมั่นคงขึ้นนะครับเก็บเงินได้มากขึ้นแต่ก็ให้ระวังในเดือนธันวาคมนี้ยังเป็นเดือนที่คุณนั้นมักจะตัดสินใจใช้เงินตามอารมณ์ใช้เงินตามอำเภอใจอยู่ในหลายๆสถานการณ์เพราะฉะนั้นขอให้มีสติให้มากในเรื่องเงินเงินทองทองด้วยนะครับจะใช้จะจ่ายอะไรขอให้คิดไว้สองอย่าง หนึ่งคือจำเป็นไหมสองคือเร่งด่วนไหมนะครับถ้าไม่เข้าสององค์ประกอบนี้พร้อมๆกันอยากให้ทบทวนให้ดีครับ ดวงชะตาการเงินผ่านไปมาดูกันที่ดวงชะตาโชคลาภกันบ้างนะครับว่าดวงโชคลาภของคนเกิดปีมะเส็งนั้นจะมีดวงชะตาเป็นอย่างไรครับ สำหรับดวงชะตาโชคลาภของคนเกิดปีมะเส็งนะครับในเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับเปิดไพ่ขึ้นมาครับดวงโชคลาภของคนเกิดปีมะเส็งในเดือนธันวาคมนี้มีไพ่ The Wheel หรือ Wheel of Fortune ครับไพ่กงล้อแห่งโชคชะตาขึ้นมาจะพัดพาความโชคดีมาให้กับคนเกิดปีมะเส็งทั้งหลายนะครับโดยเฉพาะความโชคดีที่เป็นความโชคดีครั้งใหญ่ที่จะเปลี่ยนชีวิตคนเกิดปีมะเส็งเลย ก็ว่าได้นะครับไพ่หนึ่งเหรียญเป็นตัวแทนของการมีข่าวดีในเรื่องเงินมีเรื่องดีๆเกี่ยวกับเรื่องเงิน ก็ได้เช่นกันหรือเสี่ยงโชคแล้วมีเกณฑ์มีโอกาสมีโชคลาภก็ได้เช่นกันนะครับ ไพ่แปดคทาเป็นตัวแทนของการเสี่ยงโชคระหว่างการเดินทางจะนำพาความโชคดีมาให้หรือตัวเลขที่มีความเกี่ยวพันกับการเดินทางจะนำพาความโชคดีมาให้กับคนเกิดปีมะเส็งก็ได้เช่นกันครับสิ่งที่ต้องระวังคือเนื่องจากว่าไพ่เดอะวิลเนี่ยแม้จะเป็นไพ่ที่พูดถึงการมีโชคลาภครั้งใหญ่แต่ในขณะเดียวกันก็จะเตือนว่าอย่าเสี่ยงโชคไปกับอบายมุข ไม่อย่างนั้นเมื่อเราเสี่ยงโชคโดยมีความโลภเข้าครอบงำจะทำให้เกิดผลเสียหรือว่าผลร้ายได้มากกว่าผลดี นะครับคนเกิดปีมะเส็งทั้งหลายครับเคล็ดลับจากอาจารย์ปอคนเปิดดวงนะครับในเดือนธันวาคมนี้แนะนำให้คนเกิดปีมะเส็งนั้น ทำบุญด้วยการทำบุญให้เทวดาประจำตัวใครเกิดวันอะไรก็ให้ทำบุญให้เทวดาประจำตัวประจำวันเกิดของเรานะครับโดยนับตั้งเวลาตั้งแต่หกโมงเช้านะครับ ของวันวันนั้นจนถึงตีห้าห้าสิบเก้าถ้าเราเกิดในช่วงเวลานี้ของวันใดก็นับเป็นว่าเราเกิดวันนั้นนะครับ คนเกิดปีมะเส็งทั้งหลายครับและสิ่งสำคัญอีกเรื่องหนึ่งอยากให้ในเดือนธันวาคมนี้คนเกิดปีมะเส็งนั้นคิดดีทำดีพูดดีมีใจอันเป็นกุศลนะครับก็จะเสริมดวงชะตาคนเกิดปีมะเส็งได้ดีครับ ดวงชะตาโชคลาภผ่านไปมาดูกันที่ดวงชะตาสุขภาพกันบ้างครับว่าดวงสุขภาพคนเกิดปีมะเส็งนั้นจะมีดวงชะตาเป็นอย่างไรครับ สำหรับดวงชะตาสุขภาพของคนที่เกิดในนักษัตริย์ปีมะเส็งหรือคนเกิดปีงูนะครับในเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับเปิดไพ่ขึ้นมาครับคนเกิดปีมะเส็งหรือคนเกิดปีงูในเดือนธันวาคมนี้ต้องบอกว่าดวงสุขภาพนะครับแล้วก็ในเรื่องของการเดินทางในเรื่องของสุขภาพเนี่ยดูจะ อยู่ในช่วงเวลาที่แข็งแรงสมบูรณ์ดีไพ่ราชาแห่งคทาตั้งอยู่ในตำแหน่งศูนย์กลางคำทำนายเป็นไพ่ที่พูดถึงร่างกายแข็งแรงสมบูรณ์ดีไม่มีเกณฑ์เจ็บป่วยหนักนะครับหรือหากเจ็บป่วยก็จะหายดีนะครับได้โดยง่ายแต่สิ่งที่ต้องระวังคือเรื่องของอุบัติเหตุอุบัติภัยหรือการเดินทางครับไพ่อัศวินแห่งดาบเตือนให้ระวังในเรื่องของอุบัติเหตุอุบัติภัยที่มาจากความใจร้อนความประมาทนะครับไพ่เดทนะครับจะเตือนให้ระวังในเรื่องของการมีเกณฑ์ที่อาจจะเลือดตกยางออกหรือว่ามีเกณฑ์ที่ต้องผ่าตัดหรือว่าเข้าโรงพยาบาลก็ได้เช่นกันเพราะฉะนั้นขอให้ใช้ชีวิตอย่างมีสตินะครับไปไหนมาไหนก็อย่าใจร้อนอย่าประมาทดูแลสุขภาพกายใจให้ดีนะครับ เอาละครับดวงชะตาสุขภาพผ่านไปมาดูกันที่เรื่องสุดท้ายดวงชะตาความรักนะครับคนเกิดปีมะเส็งทั้งหลายว่าจะมีดวงชะตาเป็นอย่างไรครับ สำหรับดวงชะตาความรักของคนที่เกิดในนักษัตริย์ปีมะเส็งหรือคนเกิดปีงูนะครับในเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับเปิดไพ่ขึ้นมาครับคนเกิดปีมะเส็งหรือคนเกิดปีงูในเดือนธันวาคมนี้ดวงความรักดูจะไม่ดีนักนะครับเป็นช่วงเวลาที่อาจจะต้องทบทวนความสัมพันธ์หรือว่าตัดสินใจทำอะไรบางอย่างนั่นเองนะครับในเรื่องความรักความสัมพันธ์ถ้าใครที่กำลังคบหาดูใจกันอยู่ไพ่สองเหรียญเตือนให้ระวังไปเจอคนมีโลกสองใบคบคนสองคนในเวลาเดียวกันหรือว่าให้ระวังไปเจอคนไม่ดีนะครับไพ่สิบคทาจะพูดถึงความรักความสัมพันธ์ที่มัน toxic หรือว่ามันอาจจะกลายเป็นพิษสำหรับเราหรือว่าไม่เสริมสร้างให้ชีวิตเรานั้นมีความสุขหรือว่าความอบอุ่นใจนั่นเองเพราะฉะนั้นให้ระวังสถานการณ์บางอย่างที่จะเข้ามากระทบดวงชะตาของคุณทั้งคู่ถ้าใครที่กำลังคบหาดูใจกันใน เดือนธันวาคมนี้ไพ่เจ็ดเหรียญจะพูดถึง ค่อยๆตัดสินใจนะครับใจเย็นๆประเมินสถานการณ์อย่างรอบคอบนะครับไม่ต้องรีบร้อนตัดสินใจค่อยๆคบหาดูใจกันไปอย่ารีบร้อนนะครับ ส่วนคนที่เป็นแฟนกันอยู่แล้วเป็นคู่รักกันอยู่แล้วนะครับเตือนให้ระวังในเรื่องของการมีปัญหาความสัมพันธ์แล้วทำให้มันเป็น ภาระหนัก กับฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนะครับในชีวิตคู่โดยเฉพาะปัญหาจากความไม่รับผิดชอบของฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งหรือปัญหาที่มีความเกี่ยวพันกับเรื่องเงินเงินทองทองครับให้ระวังให้ดีนะครับในเดือนธันวาคมนี้มีเกณฑ์เกิดขึ้นได้กับคนเกิดปีมะเส็งทั้งหลายนะครับ ส่วนคนโสดดวงความรักยังอยู่ในช่วงเวลาที่ไม่ดีนะครับคบหาดูใจกับใครระวังเจอรักซ้อนหรือเข้าไปเป็นมือที่สามของใครแบบไม่ตั้งใจครับ เอาละครับดวงชะตาความรักก็ผ่านไปนะครับสำหรับวันนี้อาจารย์ปอคนเปิดดวงต้องขอฝากกดติดตามฝากกด subscribe ฝากกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ฝากกดไลค์และฝากกดแชร์ด้วยจะขอบคุณมากครับและจะได้เป็นการไม่พลาดในการทำนายดวงชะตาครั้งต่อไปกับอาจารย์ปอคนเปิดดวงนะครับส่วนใครที่อยากจะดูดวงส่วนตัวนะครับจองคิวสอบถามค่าครูได้ตาม ไลน์ ไอ ดี ใต้คลิปนี้เลยนะครับสำหรับวันนี้คำทำนายก็เปรียบเสมือนเข็มทิศแต่ชีวิตเราเราต้องลิขิตเองบุญรักษาเทวาอวยพรคนที่เกิดในนักษัตริย์ปีมะเส็งหรือคนเกิดปีงูทุกคนนะครับวันนี้สวัสดีครับ
หากคำทำนายในวันนี้เป็นประโยชน์สำหรับคุณ ขอคนละหนึ่งไลค์คนละหนึ่งแชร์เป็นพลังใจดีๆให้กันนะครับ ขอบคุณครับ